สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ทุกคนก็วันนี้บ้านก็อาจจะโล่งๆแล้วก็เงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจล้างรถนะคะ คือคลิปนี้เสียงเบาไหม ก็นันใช้โฟนถ่ายนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะก็คือนันอ่ะจะพูดเสียงเบาแล้วก็ใช้โฟนถ่ายมันก็อาจจะเสียงเบาแต่นันก็จะพยายามพูดเสียงให้ดังๆนะคะ ทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าเจ้าทาชาไทยของเรากันนะคะ ก็เนื่องจากวันนี้นันขับรถไปซื้อของให้อ่าพี่เขาทำงานบ้านไอ้โรงรถแล้วก็กำแพงบ้านนั้นเนาะก็คือของไม่มีนะคะนันก็เลยขับเจ้าชาไทยไปซื้อของนะคะ ก็ให้ดูฝุ่นนะคะ นี่นะ ให้ดูฝุ่นตลบอบอวนเลยอะทุกคนดู นี่ คือแบบเขียนได้เห็นไหม ดูล้อดูล้อแม็กนะ คือแบบทุเรศมาก คือว่าว่าจะขับมาแล้วจะขับเข้าโรงรถเลย มันก็แบบกระไรกระไรอยู่นะทุกคนคือแบบน้องขี้เหร่มากดู คาร์บงคาร์บอนคือเขียนได้จ้าทุกคนจ้าโอเค <laughs> คือแบบ ทำไม All New มันขี้เหร่อะไรขนาดนี้คือ ดูสิ ให้ดู All New ทำไมมันขี้เหร่อะไรขนาดนี้ฮะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ล้างอยู่นะคะ ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเด็กน้อยก็พากันเล่นน้ำอยู่นะคะ แล้วนั้นก็ล้างหน้าบ้านเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็อาจจะมีเสียงรถผ่านบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นั้นก็ ล้างรถอยู่นะทุกคนหลังจากที่มาที่ ตอนอ่ะพูดบอกว่าจะบอกว่าล้างรถต้อนรับ ข่าวดีของสาวนุ่นกับบ่าวนุ่นกันดีกว่านะทุกคนเพราะว่ายังไงสองคนนี้ก็ต้องเอารถนันไปใช้อยู่แล้วนางก็เลยเออถือโอกาสแบบกลับมาจากซื้อของใช่ไหมก็เลยถือโอกาสแบบเออล้างรถให้จะเอาไปจอดก็มันก็ยังไงเนาะกะว่าจะให้พวกมันสองคนล้างคิดแล้วคิดอีกพวกมันสองคนก็ไม่น่าจะล้างรถให้นันนะคะ ทุกคน <laughs> นันก็เลยต้องล้างนะคะ รู้จักขับก็ต้องรู้จักล้างเนาะทุกคนนันก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะคะ ทุกคนนันก็รักแหละเนาะเมื่อที่ทุกคนรู้นะรถราคาเป็นล้านนะคะ ทุกคน ก็ส่งงวดทุกเดือนนะคะ นี่ก็ได้เพิ่งได้งวดที่แปดเนาะ ก็ยอมรับนะคะว่ารักนะคะ ทุกคนก็จะดูแลให้ดีที่สุดนะ ก็ทุกคนนะมีเรื่องจะบอก นันอะขับรถไปซื้อของที่บรรดาร้านวัสดุก่อสร้างใช่ไหมเออแล้วนันอะขับไปจอดตรงร่มไม้นะเพราะว่ารถมันเยอะมากในร้านอะ แล้วนันอะ คือนันเหยียบคลัตช์เอาไว้ใช่ไหมยังก็เหยียบเหยียบคลัตช์แล้วก็เตะเตะเบรกเอาไว้เนาะแต่ว่า นันก็ยกเบรกมือแล้ว เออแล้วนันก็ยกเบรกมือเอาไว้ใช่ไหมแล้ว นันก็ไม่ได้ใส่เกียร์ว่างนะนันนันไม่ได้ปลดเกียร์ว่างอะเนาะเออแล้วมันยังอยู่เกียร์หนึ่งอยู่ใช่ไหม แล้วนันก็ปล่อยคลัตช์ไปแล้วนิดหนึ่งอะเออแล้วรถมันก็กระตุกอะแล้วนันก็เลยเหยียบคลัตช์แล้วก็เตะเบรกแล้วนันก็มองหานะที่แรกนันคิดว่า เออที่แรกนันคิดว่านันยกเบรกมือ แล้วแบบ เหมือนเราจะเดินหน้ารถมันก็เลยกระตุกแต่คือไอ้ที่จริงไม่ไงเราลืมใส่เกียร์ว่างไงด้วยความที่ว่าเออดีนะที่แบบขาเร็วไงทุกคนก็เลยเหยียบคลัตช์เตะเบรกเอาไว้นะไม่อย่างนั้นนะทุกคนชนกำแพงเขาแน่ๆเลย <laughs> เป็นครั้งแรกเลยนะที่แรกอ่ะนันก็คิดว่าแบบชอบว่าสาวนุ่นเนาะเออขับรถเป็นนะคะก็เมื่อก่อนตอนนั้นชอบไปไหนก็ไปไหนกับสาวนุ่นเนาะก็ชอบนะสาวนุ่นก็ชอบเอารถนั้นไปขับเนาะเอาเจ้าชาไทยนี่แหละ ทุกคนแล้วแบบสาวนุ่นอ่ะคือไปจอด
ไปค่ะทุกคนย้ายมุมกัน
จอดตรงหน้าฟุตบาทเนาะเทียบฟุตบาทใช่ไหมแล้ว มันชอบปลดลืมปลดเกียร์ว่างอ่ะทุกคนแล้วมันก็กระตุกแบบที่นันเป็นนี่แหละนันก็เลยแบบเออชอบว่าเออขับรถเป็นขนาดเนี้ยขับรถเป็นอะไรเงี้ยพอมาเจอกับตัวเองค่ะเออทุกคนคือเราแบบ มันต้องแบบ มันเขาเรียกว่ามันสับสนอ่ะมันก็เลยลืมใส่เกียร์ว่างนะแต่ก็ดีนะคะรถก็ไม่ได้เป็นไรเนาะเพราะเราเหยียบคลัตช์ไว้ทันเนาะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็โชคดีของเราไปนะคะนี่ก็จะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะที่เราจะลืมใส่เกียร์ว่างนะทุกคนก็ นั่นก็ขับไปซื้อของนะคะก็ เนื่องจากพี่เน็กก็มาอยู่เนาะพี่เน็กก็ไปทำงานนะคะขนวัวขนควายเนาะทุกคน ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะแล้วก็เลยล้างรถต้อนรับต้อนรับข่าวดีของสาวนุ่นกับบ่าวนุ่นนะคะทุกคนทุกคนพี่พี่ เอฟ ซี รู้แล้วยังว่าเขามีข่าวดีอะไรกันหรือยังไงนะคะทุกคนก็คอมเมนต์กันมาบอกนั้นด้วยนะคะในคลิปนี้เนาะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปล้างรถกันต่อเนาะ